อักลีสวัสดียกมาจากกราบสวัสดีนะครับ วันนี้มาที่ร้านนี้กันเลยนะครับ กับหอยทอดเจ๊รักนะครับ เขาเปิดช่วงเช้าแล้วนะครับ เปิดตั้งแต่ สิบโมงยันบ่ายสองนะครับ แล้วก็ไปขายที่ตลาดซุยที่เดิมนะครับ บอกเลยตรงนี้บรรยากาศดีมากนะครับ แถวเสม็ดงามนะครับ มากันได้เลยนะครับ กับร้านเจ๊รักหอยทอด ที่ผมกินวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทะเลทอดแล้วก็หอยทอดที่เป็น original ของเขานะครับ นี่น้ำจิ้มเขาบอกเลยว่ารสเด็ดโคตรโคตร อ่าวันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับสำหรับหอยทอดเจ๊รักนะครับเขาฝากมาถึงวันที่ สิบห้า เท่านั้นนะครับใครที่มาแล้วเช็คอินนะครับ รับไปเลยนะครับ เครื่องดื่มเย็นๆฟรีไปเลยถึงวันที่ สิบห้า เท่านั้นนะครับอ่าไปกินกันอ่าเจอหน้าเจอตากันอีกแล้วนะครับ นี่ บอกเลยว่ากรอบเกรียบแน่นอนนะครับสำหรับหอยทอดเจ๊รักมาร้อนๆแบบนี้นะครับ นี่คำใหญ่ๆโตๆโอ้โหใหญ่มากเลยนี่คำแรกต้องหอยสิครับ นี่หอยทอด สดๆทุกวันนะครับ กับหอยทอดเจ๊รักงอมงอมงอมกรอบเกลียวเคี้ยวโปเต้จริงๆเลยนะฮะต้องบอกเลยว่ากรอบมากๆ แล้วก็น้ำจิ้มเขาเนี่ยชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวดูหอยตัวโตๆหมึกชิ้นเบลิ่มเบิ่มเลยนะฮะมากินกันได้เลยนะครับ ที่เสม็ดงามนะครับ หน้าหมู่บ้าน กันเลยนะครับ อยู่หน้าร้านอยู่หน้าหมู่บ้านเลยเฮ้ยลิ้นพันมีเยอะแยะหรือไงเนี่ยโอ้พันดีซะละเกินโอ้อร่อยแบบนี้ต้องยกนิ้วให้นะครับ นี่นะครับเป็นหอยทอดแบบ original นะครับก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ หอยเน้นๆนะครับ ให้หอยเยอะมากนะครับ ต้องบอกเลยอ่าเดี๋ยวผมยกให้ดูว่าใหญ่ขนาดไหนนี่อือหือ น่ากินน่ารับทานกันเลยทีเดียวนะฮะนี่ลองชิมน้ำดูหน่อยนะ เป็นชาไทยนะฮะลองชิมดูมวบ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 บอกเลยว่าฟินฝุดๆไปเลย มาถึงวันที่ สิบห้าเนี่ยครับ แจกน้ำฟรีนะครับผม อย่าลืมมาเช็คอินกันนะฮะ